เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของ
ผมนายสุภมิตรชินศรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้ ให้เกียรตินะมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับโรงเรียนของพ่อ ในงานใต้ร่มพระบารมี หกสิบ ปี ราชประชาสมาสัยในวันนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับผู้ทรงเปี่ยมล้น พระเมตตานะฮะต่อกำเนิด โรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการดำเนินการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะครับกำนันตุ้มนะฮะ นายสมปองรัศมีทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ นะครับท่านได้รับรางวัลต่างๆมากมายเกี่ยวกับการเป็นผู้นำศูนย์การเรียนรู้ดีเด่นด้านเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับประเทศนะครับ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับที่สองค่ะ
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดี
ลำดับที่สามค่ะนายสมปอง
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
ลำดับที่สี่
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
นางโสภามี ลำดับที่ห้า
ฉันโชคดี
นายจำนงพร้อม
คนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกิน
โอ้โห ขนลุกเลยนะคะตบมือ
ดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงาน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวนันท์บัวจันทร์ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เยี่ยมชมภายในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ในโรงเรียนของพ่อค่ะ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้เก้าฐานด้วยกัน ได้แก่เรียนรู้เห็ดเกษตรปลอดภัย หก ไก่ไข่อารมณ์ดี ตามวิถีพอเพียง รักพืชสมุนไพร ความเป็นไทยแบบพอเพียง เก้า อนุรักษ์ถิ่นไทย ภาคภูมิใจแบบพอเพียง หนูเป็นตัวแทนนักเรียน โรงเรียนราชประชาสมาสัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมเปิดแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ พวกเราจะขอสานต่อที่ ที่พ่อทำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียงให้ได้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราจะยึดหลักสามห่วงสองเงื่อนไข สี่มิติ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี ควบคู่กับเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม สู่เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ดังพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้าคือ คิด พูด ทำ อย่างพอเพียง เรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมภายในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงได้เลยค่ะ
ไทยด้วยธรรมะของพระราชา
เบื้องในแหล่งเรียนรู้ Red Oak กับ Green Oak ครับ Red Oak กับ Green Oak ครับ
นะครับ แล้วก็หน้าดินนะครับนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาม้วนกันต่อกันนะครับแล้วก็
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา
ครูจากนิทรรศการนะคะ คุณวิทยากร
หวังให้เรา
สุวรรณคุณ
ชาวประชาอยู่ดีกิน
และทุนจากมหาวิทยาลัยนะคะเป็นความภาคภูมิใจ
ดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
ที่ได้ศึกษาโดยสมาคม
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
คุณ อาชีพไม่มีขนม
ฉันโชคดี
ขนมจากขนมจากจากใจตั้งแต่สมัยเด็ก
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม